หลายเหตุการณ์ในอดีต ที่เกิดขึ้นกับประเทศไทย ล้วนทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลง ครั้งนี้ก็เช่นกัน มีเรื่องราวมากมาย ที่เราได้เรียนรู้ เราปรับตัว และสร้างวินัยที่ดีให้กับตัวเอง เรารู้ว่าการดูแลตัวเองจำเป็นมากแค่ไหน เรามีความใส่ใจคนอื่น เหมือนกับที่ใส่ใจตัวเอง เราได้ใช้ปัญหาที่เกิดขึ้นคิดค้นสิ่งใหม่ๆ เราได้ค้นพบศักยภาพบางอย่างที่ไม่เคยรู้มาก่อนว่ามีอยู่ในตัวเอง เราได้เห็นว่าการทำเพื่อคนอื่นมีคุณค่าและยิ่งใหญ่เพียงไหน สิ่งเหล่านี้เองทำให้เราเชื่อว่า ต่อให้โลกใบนี้จะเปลี่ยนแปลงไปอีกสักกี่ครั้งเราทุกคนจะผ่านมันไปได้และถ้าเรายังปฏิบัติต่อไปอย่างต่อเนื่องสิ่งเหล่านี้จะกลายเป็น ชีวิตวิถีใหม่ของเรา
ลักสเก็ตช็อปจันทบุรี จำหน่ายสเก็ตบอร์ด อุปกรณ์ป้องกันและเสื้อผ้าแนว street คอลเลกชันใหม่ๆ มาตรฐานสากล แห่งแรกในจันทบุรี นอกจากนั้นยังมี fingerboard park และ mini ramp ไว้คอยบริการนักกีฬา extreme ลักสเก็ตช็อปตั้งอยู่ถนนพญาตังซอยเจ็ดข้างปั๊มน้ำมันเชล เลยโลตัสเข้าซอยมา ร้านอยู่ขวามือ เปิดทุกวันจันทร์ถึงศุกร์จะเปิดบริการตั้งแต่ เก้าโมงเช้าจนถึง สี่ทุ่ม ส่วนเสาร์อาทิตย์เปิดบริการ เก้าโมงเช้าจนถึง ห้าทุ่ม ลักสเก็ตช็อปจำหน่ายสเก็ตบอร์ด อุปกรณ์และรับสอนโดยเทรนเนอร์มืออาชีพ โปรโมชั่นฉลองเปิดร้านใหม่ เพียงท่านกดไลค์ กดแชร์ เช็คอินโชว์ รับส่วนลดทันที ห้าเปอร์เซ็นต์ สำหรับผู้ที่สนใจสามารถติดต่อณลักษณ์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง แปด เจ็ด สอง แปด และน้องจูน ศูนย์ หก สี่ แปด เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง เก้า เจ็ด ตำรวจจันทร์ผุดไอเดีย ปั่นความสุขสู้ภัยโควิด มอบเป็นของขวัญให้แก่ประชาชน ผลไม้เมืองร้อนเตรียมออกสู่ท้องตลาดแม้อยู่ท่ามกลางโควิด แต่ทิศทางดีขึ้น วอนหน่วยงานรัฐเร่งเจรจาระหว่างประเทศสร้างความเชื่อมั่น ติดตามข่าวนี้และข่าวอื่นๆได้ใน My News สวัสดีค่ะ พบกับ My News นะคะ ประจำวันพุธที่ สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันนี้คุณผู้ชมอยู่กับดิฉันสุนันทาบำรุงสวนนะคะ เรายังคงอยู่กันในสถานการณ์แพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า แต่ว่าวันนี้นะคะ จังหวัดจันทบุรีนั้นดูจะเป็นไปในทิศทางที่ค่อนข้างที่จะดีเลยทีเดียว เพราะว่าวันนี้ถือว่าเป็นวันที่สองนะคะ ที่ไม่พบผู้ติดเชื้อรายใหม่เพิ่มเติมขึ้นมา ยอดสะสมและการปฏิบัติการเชิงรุกนั้นยังคงปฏิบัติการอย่างเข้มข้นติดตามได้ในข่าวนี้ค่ะ โดยในวันนี้นะคะ สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดจันทบุรีได้อัปเดตสถานการณ์ไวรัสโควิด สิบเก้า โดยจังหวัดจันทบุรีมียอดสะสมนะคะจำนวนทั้งสิ้น สองร้อยสิบสอง รายที่เป็นผู้ติดเชื้อ ขณะที่วันนี้ค่ะไม่มีตัวเลขรายใหม่เพิ่มเติมขึ้นมานะคะขณะที่ในส่วนของผู้ที่กำลังรักษาตัวอยู่นั้นจำนวนทั้งสิ้น เจ็ดสิบเก้า ราย รักษาหายแล้ว หนึ่งร้อยสามสิบสอง ราย และมีเสียชีวิต หนึ่ง ราย ซึ่งก็ยังคงต้องเน้นย้ำนะคะสำหรับกลุ่มบุคคลกลุ่มเสี่ยงนะคะ ซึ่งตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาเราก็มีการเน้นย้ำนะคะไปถึงกลุ่มเสี่ยงที่เข้าไปเล่นการพนันและอาจจะสัมผัสใกล้ชิดกับผู้ติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า หากว่ามีอาการนะคะก็ให้รีบนัดแพทย์โดยทันทีนะคะ สามารถที่จะโทรมาได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด สาม เจ็ด ห้า หก เก้า หก สี่ เจ็ด และ ศูนย์ หก สาม สี่ หก สี่ เก้า แปด แปด สาม นอกจากนี้ค่ะ สาธารณสุขนะคะ ก็ยังคงเดินหน้าคัดกรองเชิงรุกกลุ่มเสี่ยงที่สัมผัสใกล้ชิดกับผู้ป่วยทุกวัน ก็มีการเน้นย้ำนะคะ สำหรับกลุ่มเสี่ยงต่างๆ หากว่ามีอาการไข้สูงนะคะ หรือว่ามีอาการ ทางระบบทางเดินหายใจนะคะ ก็ควรที่จะติดต่อโรงพยาบาล เพื่อที่จะทำการคัดกรองอย่างเร่งด่วน ขณะที่ธารน้ำใจก็ยังคงหยิบยื่นให้ได้นะคะสำหรับผู้ที่ทำการรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลและโรงพยาบาลสนามก็สามารถติดไปติดตามได้นะคะ ติดต่อได้ที่โรงพยาบาลพระปกเกล้าจันทบุรี หรือว่าที่สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดจันทบุรีค่ะ ขณะที่ในส่วนของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะคะท่านก็ยังคงขอความร่วมมือพี่น้องประชาชนถึงแม้ว่าวันนี้นะคะจะเป็นวันที่สองที่จังหวัดนั้นไม่พบผู้ติดเชื้อรายใหม่เพิ่มเติมขึ้นมาแต่ว่าประชาชนเองยังคงต้องปฏิบัติตามมาตรการอย่างเคร่งครัดสวมใส่หน้ากากอนามัยเว้นระยะห่างและหมั่นล้างมือและยังคงต้องดำเนินการตามประกาศคำสั่งที่ทางจังหวัดออกมาก่อนหน้านี้คือในส่วนของสถานบริการผับบาร์คาราโอเกะนะคะโรงแรมที่พักโรงเรียนยังคงต้องหยุดกิจการชั่วคราวเพื่อเป็นการหยุดยั้งการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ขณะที่ประชาชนเองนะคะนอกจากมาตรการในการสวมใส่หน้ากากอนามัยเว้นระยะห่างหมั่นล้างมือแล้วแอปพลิเคชันนะคะทั้งไทยชนะและหมอชนะนะคะรวมไปถึงการลงทะเบียนในการเดินทางข้ามจังหวัดนะคะก็ควรที่จะปฏิบัติอย่างเคร่งครัดด้วย นี่ก็เป็นตัวเลขนะคะในพื้นที่จังหวัดจันทบุรีนะคะก็ขอให้หยุดนิ่งแบบนี้ไปตลอดนะคะไม่มีการพบผู้ติดเชื้อเพิ่มเติมขึ้นมาก็คาดค่ะว่าทุกๆคนนั้นหวังว่าจะให้จังหวัดจันทบุรีนั้นปลดล็อกนะคะจากพื้นที่สีแดงนะคะและสามารถที่จะดำเนินการตามมาตรการต่างๆได้คล่องตัวมากยิ่งขึ้นนะคะคุณผู้ชมคะตำรวจจันทบุรีเขามีการผุดไอเดียที่ค่อนข้างที่จะเก๋เลยทีเดียวนะคะถือว่าเป็นของขวัญปีใหม่ให้กับพี่น้องประชาชนนะคะด้วยการจัดโครงการปั่นความสุขสู้ภัยโควิดค่ะ ที่ห้องประชุมชั้นสี่สถานีตำรวจภูธรเมืองจันทบุรีพลตำรวจตรีจรัญจิตเจือจุนรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสามรักษาราชการแทนผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดจันทบุรีได้เรียกประชุมข้าราชการตำรวจในสังกัดที่ปฏิบัติหน้าที่เพื่อมอบนโยบายโดยคิดไอเดียมอบความสุขแก่ประชาชนในจังหวัดจันทบุรีกับโครงการปั่นความสุขสู้ภัยโควิดเน้นย้ำว่าจะไม่ซ้ำเติมประชาชนในช่วงที่จังหวัดจันทบุรีนั้นกำลังได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า ซึ่งก็ทำให้ส่งผลกระทบในหลายๆด้านนะคะประชาชนที่อาศัยในจังหวัดได้รับผลกระทบทั้งด้านของเศรษฐกิจนะคะการดำรงชีวิตดังนั้นทางพลตำรวจตรีจรัญจิตเจือจูนรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสามรักษาราชการแทนผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดจันทบุรีจึงได้จัดประชุมเพื่อมอบแนวทางและแนวคิดนะคะให้แก่ตำรวจจราจรในสังกัดตำรวจภูธรจังหวัดจันทบุรีในโครงการปั่นความสุขสู้ภัยโควิดโดยทางพันตำรวจเอกณพลนามนาถนะคะรองผู้บังคับการตำรวจ ภูธรจังหวัดจันทบุรีก็ได้ชี้แจงถึงแนวทางในกรณีข้อหาการกระทำผิดด้านการจราจรสำหรับผู้ที่ได้รับใบสั่งมาแล้วในความผิดด้านการจราจรที่ไม่รุนแรงก็สามารถที่จะนำใบสั่งนั้นนะคะมาที่สถานีตำรวจเพื่อออกใบสั่งให้ถ้าตรวจสอบแล้วเป็นความผิดที่ไม่รุนแรงก็สามารถที่จะว่ากล่าวตักเตือนได้โดยจะให้ทางเจ้าหน้าที่ทำการยกเลิกใบสั่งหรือว่านิรโทษกรรมนะคะใบสั่งนั้นๆโดยไม่ต้องเสียค่าปรับเพียงแต่ต้องได้รับการอบรมเพิ่มเติมจากเจ้าหน้าที่เพื่อเป็นการปรับทัศนคติให้ถูกต้องแต่ถ้าเป็นความผิดร้ายแรงความผิดซึ่งหน้าไม่ว่าจะเป็นตั้งใจฝ่าฝืนท่อเสียงดังแต่งซิ่งเมาแล้วขับยังดำเนินคดีคงเดิมนะคะซึ่งโครงนี้โครงการนี้ค่ะก็จะไปสิ้นสุดเอาในวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคมนี้แล้วนะคะส่วนกรณีที่ผู้กระทำผิดเพียงเล็กน้อยก็จะทำการเพียงแค่ว่ากล่าวตักเตือนไปก่อนซึ่งก็ถือว่าเป็นของขวัญปีใหม่ให้กับประชาชนชาวจันทบุรี พลตำรวจตรีจรัญจิตเจือจุนนะคะแจ้งว่าตำรวจจะไม่ซ้ำเติมประชาชนในช่วงวิกฤตแบบนี้แต่จะเน้นย้ำให้ตำรวจในสังกัดบูรณาการกับทุกฝ่ายในการป้องกันการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า เพิ่มมาตรการป้องกันการลักลอบนำแรงงานต่างด้าวโดยผิดกฎหมายความผิดเกี่ยวกับยาเสพติดและเร่งปราบปรามกวาดล้างบ่อนพนันทุกชนิดโดยกล่าวว่าในช่วงที่ตนมารักษาราชการแทนนั้นบ่อนทุกบ่อนในจังหวัดจันทบุรีต้องไม่มีเด็ดขาด นี่ก็เป็นในส่วนของนโยบายและก็แนวทางนะคะที่ทางด้านท่านรักษาราชการแทนนะคะมอบให้กับทางด้านตำรวจและที่สำคัญถือว่าเป็นของขวัญปีใหม่ให้แก่ประชาชนนะคะสำหรับผู้ใดที่มีใบสั่งอยู่นะคะและก็ยังไม่ได้ไปเสียค่าปรับนะคะก็ต้องไปที่สถานีตำรวจแล้วค่ะเพื่อที่จะให้ตำรวจเขาได้มีการพิจารณาในข้อหาที่เราได้กระทำความผิดไปนะคะแต่ว่าอย่าลืมนะคะครั้งต่อไปต้องไม่ทำผิดกฎจราจรด้วยนะคะ คุณผู้ชมคะช่วงนี้สถานการณ์ไวรัสโควิด สิบเก้า ค่อนข้างที่จะดีขึ้นนะคะและใกล้เข้ามาแล้วนะคะสำหรับผลไม้เมืองร้อนในพื้นที่ภาคตะวันออกก็เตรียมที่จะออกสู่ท้องตลาดแต่ว่าเรายังคงติดเรื่องของพื้นที่สีแดงเข้มนะคะทิศทางตอนนี้ค่ะก็ต้องเร่งวอนในส่วนของภาครัฐแหละค่ะไปเจรจาระหว่างประเทศเพื่อเรียกความเชื่อมั่นกับประเทศคู่ค้า สถานการณ์โควิด สิบเก้า ระลอกใหม่ในจังหวัดจันทบุรีนะคะโดยเฉพาะทางจังหวัดจันทบุรีและตราดนั้นก็มีสัญญาณที่ดีขึ้นตัวเลขเมื่อเทียบกราฟจากที่เคยพุ่งขึ้นวันนี้กลับดิ่งลงจนกลายเป็นศูนย์จากการปฏิบัติการอย่างเข้มข้นของทีมปฏิบัติการความมั่นคงของผู้ว่าราชการจังหวัดและทีมนักรบเสื้อกาวสาธารณสุขจังหวัดแพทย์พยาบาลอสมและประชาชนที่ได้ร่วมมือกันป้องกันการแพร่ระบาดอย่างจริงจังตามมาตรการของกระทรวงสาธารณสุขและสบค แม้ว่าจะถูกจัดให้อยู่ในพื้นที่สีแดงพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวด ขณะที่สถานการณ์ผลไม้ในพื้นที่จังหวัดจันทบุรี โดยเฉพาะทุเรียนเกษตรจังหวัดคาดการตัวเลขผลผลิตในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อยู่ที่ สี่แสนหนึ่งหมื่นแปดพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า ตัน เพิ่มขึ้นจากปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ร้อยละสิบ และมีพื้นที่ปลูกที่ให้ผลผลิต สองแสนสี่พันห้าร้อยสามสิบห้า ไร่ เพิ่มขึ้นจากปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ร้อยละ สี่จุดแปดสอง ซึ่งจำนวนผลผลิตที่เพิ่มขึ้นนั้นมาจากปัจจัยการเพิ่มพื้นที่ปลูกและอากาศที่เอื้อต่อการติดดอกออกผล จึงทำให้ภาคเอกชนวิตกกังวล เพราะในพื้นที่ภาคใต้ประเทศคู่ค้าหลักอย่างจีนได้มีการชะลอการนำเข้า หวั่นว่าจะกระทบกับพื้นที่ภาคตะวันออก จังหวัดต้นทางการผลิต และความไม่เชื่อมั่นกับประเทศต้นทางของการส่งออก ดอกเตอร์รัฐวิทย์ตั้งเกียรติพัชระนายกสมาคมการค้าและท่องเที่ยวชายแดนไทยกัมพูชากล่าวว่าการสร้างความเชื่อมั่นกับประเทศคู่ค้าถือว่าเป็นสิ่งที่จำเป็นเป็นอย่างมากโดยเฉพาะในยุคโควิด สิบเก้า ที่กำลังระบาดและจังหวัดจันทบุรีและตราดนั้นก็อยู่ในพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวดจึงจำเป็นต้องวางยุทธศาสตร์การค้าอย่างชัดเจนนอกเหนือจากสี่มาตรการที่ทางหน่วยงานภาครัฐได้วางเอาไว้คือมาตรการป้องกันชาวสวน สอง มาตรการป้องกันของผู้ส่งออก สาม มาตรการในการส่งออกและ สี่ มาตรการส่งเสริมทางราชการ ดร.รัฐวิทย์ยังกล่าวอีกนะคะว่าปัจจุบันจีนกำลังประสบปัญหาหิมะตกหนักส่งผลกระทบต่อการขนส่งภายในประเทศจึงมีการชะลอการนำเข้าสินค้าจากไทยแต่เหนือสิ่งอื่นใดน่าจะมาจากความเชื่อมั่นเกี่ยวกับสถานการณ์โควิด สิบเก้า ที่กำลังระบาดระลอกใหม่ในไทยและจังหวัดต้นทางผลิตทุเรียนอย่างจันทบุรีและตราดก็อยู่ในพื้นที่สีแดงพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวดสิ่งที่ต้องทำเพื่อเรียกความเชื่อมั่นกลับมาในตอนนี้ต้องให้จังหวัดจันทบุรีรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมแถลงข่าวถึงความสำเร็จที่จังหวัดสามารถควบคุมสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อได้อย่างรวดเร็วและเป็นระบบสามารถจัดการได้อย่างถูกหลักและเสนอให้สบคปลดจันทบุรีและตราดนะคะออกจากพื้นที่สีแดงพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวดเพื่อที่จะได้ทันต่อผลผลิตที่จะออกสู่ตลาดล็อตแรกในช่วงกลางเดือนกุมภาและออกมากขึ้นในช่วงเดือนมีนานอกจากนี้ยังต้องให้กระทรวงพาณิชย์นะคะเร่งเจรจากับทูตระหว่างประเทศเพื่อยืนยันถึงมาตรฐานการส่งออกว่าพื้นที่จังหวัดต้นทางการผลิตและประเทศไทยต้นทางการส่งออกมีขั้นตอนการตรวจสอบทุกกระบวนการผลิตว่าปลอดภัยจึงจะเรียกความเชื่อมั่นกับประเทศคู่ค้าให้กลับคืนมาได้และทันต่อผลผลิตที่จะออกสู่ท้องตลาดไม่ส่งผลกระทบต่อเกษตรกรและลงส่งออก และนี่ก็เป็นแนวทางในการแก้ไขนะคะในส่วนของสถานการณ์ไวรัสโควิด สิบเก้า รวมไปถึงผลไม้ในพื้นที่ภาคตะวันออกอย่างจันทบุรีและตราดนะคะ ทุกอย่างต้องสะอาดนะคะ เพื่อเรียกความเชื่อมั่นกับประเทศคู่ค้าค่ะ พักกันครู่เดียวเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามชมข่าวกันต่อค่ะ
You're so tasty. Give me some, give me some. Come and save me. Give me some, give me some. Drive me crazy. Crazy, crazy, crazy. Make me lazy. Give me some, give me some. Ain't nothing I can do except to say I love you. You're so tasty. Give me some, give me some. Come and baste me. Give me some, give me some. I cook you gravy. Gravy, gravy, gravy. Like Marcia Brady. Give me some, give me some. Ain't nothing I can do except to say I love you. Tasty! Except to say I love you. Ain't nothing I can do.
Every day's a new day. Let's run, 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 run. Every day's a new day to have fun, fun, fun. Where you wanna go? Mm, I take you there, my love. Mm, where you wanna go? Mm, I take you there, my love. Mm. Every day's a new day. Let's run, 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 run. Every day's a new day to have fun, fun, Where you wanna go? Mm, I take you there, my love. Mm, where you wanna go? Mm, I take you there, my love. Mm.
กลับมาติดตามชมข่าวกันต่อในช่วงที่สองของ My News นะคะ ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดจันทบุรีคนใหม่ค่ะ เดินทางเข้าตรวจเยี่ยมพร้อมทั้งให้กำลังใจบุคลากรวิทยาลัยเทคนิคจันทบุรี พลตำรวจตรีจรัญจิตเจือจูนรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสามซึ่งได้รับคำสั่งให้เดินทางมารักษาราชการแทนผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดจันทบุรีได้เดินทางมาตรวจเยี่ยมพร้อมให้กำลังใจในการปฏิบัติหน้าที่ของบุคลากรวิทยาลัยเทคนิคจันทบุรีในการตั้งจุดคัดกรองการป้องกันโควิด สิบเก้า โดยมีนายณรงค์สุขเจริญผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคนิคจันทบุรีและคณะกรรมการสมาคมศิษย์เก่าครูผู้ปกครองวิทยาลัยเทคนิคจันทบุรีให้การต้อนรับ โดยในส่วนของวิทยาลัยเทคนิคจันทบุรีนะคะได้มีการประชุมปรึกษาหารือเรื่องการกำกับติดตามและมีมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า เมื่อวันที่ หก มกราคม และก็มีการฉีดยาฆ่าเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า รอบสอง ทั้งภายในและภายนอกอาคารเรียน อาคารปฏิบัติการห้องทำงานต่างๆ โดยได้รับการสนับสนุนจากเทศบาลเมืองจันทบุรีเมื่อวันที่ เจ็ด มกราคมที่ผ่านมา รวมทั้งมีการตรวจวัดอุณหภูมิการเข้าสถานศึกษาและในช่วงนี้ค่ะได้มีการปิดสถานศึกษาไม่ให้นักเรียนนักศึกษานั้นได้เข้ามาและจัดการเรียนการสอนกันในรูปแบบของแพลตฟอร์มออนไลน์อย่างเช่นสอนทางไกลผ่านเครือข่ายการสร้างเครือข่ายการสอนเพื่อที่จะใช้ผู้เรียนนะคะให้อยู่ในยุคของโควิด สิบเก้า เพื่อคงไว้ซึ่งประสิทธิภาพของการเรียนการสอน คุณผู้ชมคะช่วงนี้ยังคงมีอากาศเย็นนะคะตลอดทั้งวันเลยทีเดียวติดตามได้ในพยากรณ์อากาศค่ะ พยากรณ์อากาศ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้าบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังแรงจากประเทศจีนที่ปกคลุมประเทศไทยตอนบนมีกำลังอ่อนลงทำให้บริเวณดังกล่าวมีอุณหภูมิสูงขึ้นกับมีหมอกในตอนเช้า แต่ว่าก็ยังคงมีอากาศหนาวเย็นบริเวณประเทศไทยตอนบน ส่วนยอดดอยและยอดภูนั้นมีอากาศหนาวถึงหนาวจัด ขอให้ประชาชนนะคะดูแลสุขภาพด้วย สำหรับมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้ก็ยังคงมีกำลังแรง ทำให้คลื่นลมบริเวณอ่าวไทยมีกำลังแรง อ่าวไทยตอนล่างมีคลื่นสูง สองถึงสี่ เมตร ขอให้ประชาชนบริเวณชายฝั่งภาคใต้ฝั่งตะวันออก ระวังอันตรายจากคลื่นลมแรงที่ซัดเข้าหาฝั่ง เรือนะคะก็ควรที่จะเดินเรือด้วยความระมัดระวัง เรือเล็กควรงดออกจากฝั่งต่อไปอีกหนึ่งวันนะคะ ขณะที่ในส่วนของภาคตะวันออกค่ะ อากาศเย็นถึงหนาวกับมีหมอกในตอนเช้า และหลังจากนี้นะคะ อุณหภูมิก็จะเริ่มสูงขึ้น หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียส โดยอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ สิบห้าถึงสิบเก้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบหกถึงสามสิบเอ็ด องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร ห่างฝั่งคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร คุณผู้ชมคะและหลังจากนี้เป็นต้นไปนะคะ อุณหภูมิก็จะเริ่มสูงขึ้นนะคะ เราก็จะไม่ได้สัมผัสอากาศหนาวกันอีกนะคะ ตอนนี้ค่ะ อากาศเปลี่ยนแปลงนะคะ ดูแลสุขภาพด้วย และก็อย่าลืมนะคะ ยังคงต้องปฏิบัติการตามมาตรการนะคะ ป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า อย่างจริงจัง แม้ว่าจังหวัดจันทบุรีนั้นตัวเลขจะเป็นศูนย์มาสองวัน ยังคงต้องสวมใส่หน้ากากอนามัย เว้นระยะห่างและหมั่นล้างมือ ร่วมมือกันให้ตัวเลขศูนย์นี้อยู่กับเราไปนานๆนะคะ วันนี้หมดเวลาแล้วลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ
การป้องกันโควิด สิบเก้า ข้อมูลจากองค์การอนามัยโลกระบุว่าอาการโควิด สิบเก้า ที่สังเกตได้ง่ายๆด้วยตนเองคือมีไข้ เจ็บคอ ไอแห้งๆ น้ำมูกไหล หายใจเหนื่อยหอบ บางรายอาจมีภาวะแทรกซ้อนเช่นปอดอักเสบ แม้ว่าอาการทั่วไปจะดูเหมือนเป็นเพียงไข้ธรรมดา แต่ที่ทำให้ผู้คนกลัวกันทั่วโลก เป็นเพราะเชื้อไวรัสนี้เป็นสายพันธุ์ใหม่ที่ยังไม่มียาปฏิชีวนะตัวไหนที่สามารถรักษาให้หายได้โดยตรง การรักษาเป็นไปแบบประคับประคองตามอาการเท่านั้น นอกจากนี้อันตรายที่ทำให้เสี่ยงถึงชีวิตจะเกิดขึ้นเมื่อระบบภูมิต้านทานของโรคไม่แข็งแรง หรือเชื้อไวรัสเข้าไปทำลายการทำงานของปอดได้ ดังนั้นหากมีอาการมีไข้ เจ็บคอ ไอแห้งๆ น้ำมูกไหล หายใจเหนื่อยหอบ ควรรีบพบแพทย์เพื่อทำการตรวจสอบอย่างละเอียด และเมื่อแพทย์ซักถามต้องตอบตามความเป็นจริง ไม่ปิดบังหรือบิดเบือนข้อมูลใดๆ เพราะจะเป็นประโยชน์ต่อการวินิจฉัยโรคอย่างถูกต้องมากที่สุด หรือหากเพิ่งเดินทางกลับมาจากพื้นที่เสี่ยง ควรกักตัวเองอยู่แต่ในบ้าน ไม่ออกไปข้างนอกเป็นเวลา สิบสี่ วัน เพื่อให้ผ่านช่วงเชื้อฟักตัว และให้แน่ใจจริงๆว่าไม่ติดเชื้อใดๆ ส่วนด้านการป้องกันโควิด สิบเก้า ควรปฏิบัติดังนี้ หลีกเลี่ยงการใกล้ชิดกับผู้ป่วยที่มีอาการไอ จาม น้ำมูกไหล เหนื่อยหอบ หรือเจ็บคอ หลีกเลี่ยงการเดินทางไปในพื้นที่เสี่ยงสวมหน้ากากอนามัยทุกครั้งเมื่ออยู่ในที่สาธารณะระมัดระวังการสัมผัสพื้นที่ที่ไม่สะอาดและอาจมีเชื้อโรคเกาะอยู่รวมถึงสิ่งที่มีคนจับบ่อยครั้งเช่นที่จับบน บี ที เอส เอ็ม อาร์ ที Airport Link ที่เปิดปิดประตูรถกลอนประตูต่างๆก๊อกน้ำราวบันไดเป็นต้น ให้ล้างมือสม่ำเสมอด้วยสบู่หรือแอลกอฮอล์เจลอย่างน้อย ยี่สิบ วินาทีความเข้มข้นของแอลกอฮอล์ไม่ต่ำกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ งดจับตาจมูกปากขณะที่ยังไม่ได้ล้างมือรับประทานอาหารสุกสะอาดใช้ช้อนกลางส่วนตัวไม่ทานอาหารที่ทำจากสัตว์หายากปฏิบัติตามการเว้นระยะห่างทางสังคมด้วยการอยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติ จบสารคดีสั้นรู้ทันโควิด สิบเก้า กับสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดจันทบุรี
ลดเร็วเท่ากับลดตายความดีที่คุณทำได้ ด้วยความปรารถนาดีจากคณะกรรมการบูรณาการประสานงานกรณีกู้ชีพฉุกเฉินสภานิติบัญญัติแห่งชาติ